โอเคนะครับเพื่อนๆโหยของผมก็ drop แล้วนะรีบเก็บรีบเก็บรีบเก็บ ปึ๊บโอเคของ drop แล้วเพื่อนๆนี่แรงเหรอเบิ้มเบิ้มตีแรงเหรอเบิ้ม เบิ้มเราเบิ้มกว่าเราดูตัวเท่าเข่า ตัวเตี้ยกว่าเข่าเราอีกนี่เอาละครับผมอยู่กับผมเลยคือวันนี้ผมก็จะมาทำอะไรนะครับผมเห็นนี่ไหม ดาบ cyberpunk นะผม ดาบที่แบบโคตรเท่นะผมน่าจะเป็นดาบของไอ้หมอนั่นนะครับไอ้ตัว cyberpunk ผมทรงพังฮะ นะครับผม นี่นะฮะโคตรเท่ แล้วก็กด Z กันเลยนะครับผมเฮ้ยเริ่มเลยเหรอ ก็เริ่มเลยดิจะรออะไรล่ะครับปุ้มตีเพื่อนๆนี่ก็คือแบบหุ่นยนต์นะครับผม ดูดาบโหโคตรเท่หุ่นยนต์ ดีไซน์โคตรเท่นะผมเอ้ยทำไม <laughs> อะไรเนี่ยอะไรเนี่ยทำไมออมิทิกผมเป็นอย่างเงี้ยเพื่อน นะผมนี่ก็เป็นโหเป็นหุ่นยนต์นะครับนี่โมเดลโคตรเท่ หุ่นยนต์ข้างหลังโมเดลดาบ ถึงมันจะบั๊กแบบเดินแล้วก็แทงตัวเองก็เหอะแต่ไม่เป็นไรครับ ให้อภัยได้เพราะว่าความเท่นะผมยืนเฉยๆแล้วมันเท่นะ ก็กด F ก็จะเป็นการฟันปกตินะครับผมนี่ปุ๊บฟันโบ๊ะ โบ๊ะนะครับผมกดตัว Z มันก็กลับนี่หว่าจะกดเพื่ออะไรเนี่ยมาใหม่เอาใหม่ใหม่ กดตัว X จะเป็นการฟันคู่นะครับผมนี่ฟันคู่แล้วก็ตัว C ก็จะเป็นการฟันวงๆเหมือนกันนะครับตูม ก็ประมาณนี้ก็เหมือนกันทุกดาบแหละเพื่อนๆนะครับไม่ต้อง สงสัยเลยว่าจะเปลี่ยนท่าจะเปลี่ยนไหมไม่เปลี่ยนนะครับ ท่ายังไม่เปลี่ยนนะเพราะว่าเขายังคงก็ยังไม่ได้ออกแบบดีไซน์การเปลี่ยนท่าหรือรูปแบบการฟันครับผมก็จะเอาดาบนี้นะครับผมไปลองลงดัน นะครับแต่น่าจะลงดัน Animal ไม่ได้เพราะตัวใหญ่เกิน ผมจะลองไปลงดัน150นะครับผมเอ้ย250แล้วก็มีเพื่อนๆบอกว่าไอ้ดันวิวแก๊กมันเลเวล450ใช่ไหม อันนี้ผมก็ไม่รู้ว่าผมก็ขอโทษด้วยนะเพื่อนๆถ้าผมผิดว่าบอกผิดนะผม ไม่แน่ใจจริงๆนะครับเพราะว่าผมเข้ามาเกมนี้ก็เลเวล 1000แล้วอะครับเพื่อนๆเนาะผมก็ไม่รู้ไงว่าแบบดันนี้มันต้องใช้เลเวลเท่าไหร่อะเนาะ โคตรกวนตีน นะครับผม ก็ต้องขอโทษด้วยเรื่องข้อมูลนะเพื่อนๆ หรือว่าถ้าใครยังบั๊กอยู่ก็อันนี้ ก็ แย่แล้วผมก็แย่เหมือนกันผมไม่รู้เรื่องเลยนะผม บางคนเพื่อนบั๊กผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าบั๊กได้อย่างไร บั๊กได้อย่างไรนี่ เอ้ย น่าจะลงไม่ได้ต้องย่อก่อนต้องย่อก่อน ก็เข้าดันมาแล้วนะฮะ แล้วก็มาลองดูกันว่า มันจะเฟี้ยวไหมตัวเนี้ย นะครับผมดาบเนี่ยโอ้โหแต่ว่าผมบอกเลยว่าโมเดลเฟี้ยวมากนะครับ นี่ต้องเอาไปซัดกับสงสัยต้องเอาไปซัดกับไอ้นี่อะไรนะ ไฮบริดตัวใหญ่เบิ่มๆไงเบิ่มๆคือลืมเหมือนกัน แต่ผมว่าสู้ไม่ได้หรอกจริง คือแบบถ้าจะสู้ตัวตัวงั้นมันสู้ไม่ได้ผมว่านะ โอเคนะครับผมแล้วก็เอามาลองลงดันสักดันหนึ่ง ทำไมเราไม่ลองดันลงดัน25เนาะ เรามาลองดันนี้เลยไม่เป็นไรนะครับผม เราก็มาดูกันเดี๋ยวผมจะมีคลิปรีวิวแบบเอาลงทุกดันให้ดูด้วยนะครับผม ยังมีเตรียมไว้เพียบนะครับผมคลิปไม่หมดแน่นอน เอาเฮ้ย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  กด Z นึกว่า skill โอเคครับกดตัว X ไปปึ้ม ตีเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกระเด็นกระเด็น กระเด็นกระเด็นตีตีฟันตี ตีเลือดลดบ้างไหมน่ะ ฮัลโหล อ๋อเลือดลดอยู่เลือดลดอยู่ นี่ตีตีไฟตีอุ้ยตี2ทีตายเพื่อนๆ ตีดอกละ40ป่ะ ตีดอกละเท่าไหร่ ดอกละ60อุ้ย แรงกว่าโนเกียอีกเพื่อน โห ลูกนี้ เราก็ไม่ได้เสียตังค์ซื้อโนเกียนี่หว่าฮ่าฮ่า เพื่อนๆนะครับผมก็ซื้อลองมาให้แล้วนะ นี่นะผมโอ้โหตีแรงเนี่ยตีดอกละ60นะผมโอ้โหเป็นไงพี่เบิ้มโดนละพี่เบิ้มโดนพี่เบิ้มโดนไงพี่เบิ้มโดนอุ้ยโอ้โหพี่เบิ้มเบิ้มเหรอเราเบิ้มกว่าไงเราเบิ้มกว่าไงเราเบิ้มกว่าไงเราเบิ้มกว่าอุ้ยพี่เบิ้มก็ตีโคตรแรงเลยว่ะพี่เบิ้ม เบิ้มมาตีแรงเกินเบิ้มเบิ้มตีแรงเหรอเบิ้มเบิ้มตีแรงเหรอเบิ้ม เบิ้มเราเบิ้มกว่าเราดูตัวเท่าเข่า ตัวเตี้ยกว่าเข่าเราอีกนี่จบไปซะ <laughs> นี่นะครับผมก็พี่เบิ้มเราก็ โดนเบิ้มกว่าชนะไปนะครับ <laughs> อุ้ยโคตรเท่ นี่แค่ฟันปกตินะถ้าท่านี้ก็ damage 130นะครับผม แล้วก็ตี นี่ครับตีปกติ ก็ประมาณเท่านี้ออเดอร์ไปก่อนนะผมเดี๋ยวผมจะเอาไอหุ่นเนี่ยมาลงทุกดันเลยนะผมทำเป็นคลิปลงทุกดันให้เพื่อนๆได้ชมกันเลยนะครับว่ามันเฟี้ยวมันดีแค่ไหนแต่นะครับผมเพื่อนๆส่วนดาบโนเกียผมก็ทิ้งไปแล้วฮะขายทิ้งไปแล้ว นี่เงินผมก็กลับมาล้านกว่าแล้วนะครับจริงๆไม่ได้ขายทิ้งหรอกเพื่อนๆ ผมถ่ายคลิปไงแล้วจะชอบลืมกด save นะครับผมก็ไม่ได้กด save นะพอออกเข้าใหม่ก็ ไอ้ดาบโนเกียก็หายไปเองเลยนะครับก็สรุปเพื่อนไม่ต้องซื้อนะเพื่อนๆแพงเปลืองนะครับมีแค่เอาไว้โชว์ว่าเพื่อนๆฟาร์มได้เงิน1 ล้านแล้วก็ไปซื้อมาแค่นั้นเองนะครับส่วน damage skill โอ้โห นึกว่าจะแบบฟาดทีเดียวตายเหอะ ก็ประมาณนี้นะผมสำหรับคลิปนี้ ก็ขอฝากช่องนะผมช่องที่ผมทำกับเพื่อนนะผมช่องเล็กซันเป็นช่องที่ทำเกมที่ไม่ใช่เกมฟาร์มแล้วก็ไม่ใช่เกมแนวเบนเทนนะครับผมเป็นเกมแบบอื่นๆมันๆนะครับเกมยิงเกมผี ก็ไปดูช่องนั้นได้นะครับส่วนคลิปนี้มีประมาณเท่านี้นะจ๊ะ ก็สำหรับใครที่คอมเมนต์ว่าอยากให้ผมทำคลิปอะไรนะครับใครคอมเมนต์ไหนนะครับที่มียอดไลค์เยอะที่สุดผมจะทำให้ก่อนนะครับผม เพราะว่าผมไม่สามารถทำคลิปให้ทุกคอมเมนต์ดูได้นะผมบางคอมเมนต์ก็เป็นคลิปที่ผมทำไว้แล้วนะก็ไปดูในช่องได้เลยนะครับผมคลิปนี้ก็มีประมาณนั้นเท่านี้นะจ๊ะไปแล้วจ้า